ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานในการทำอาหาร เพียงแค่ดูคลิปวิดีโอของดรีมเพียง 5 นาที ก็สามารถทำอาหารทานเองที่บ้านได้ง่าย ๆ แล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของดรีมค่ะ วันนี้นะคะดรีมจะพาทุกคนมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ซึ่งแกงเขียวหวานไก่เนี่ยดรีมก็เชื่อว่าเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคน และก็เป็นเมนูโปรดของดรีมด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ เราก็จะทำมาจากนี่ค่ะ น้ำพริกแกงเขียวหวานตราโลโบค่ะ ซึ่งดรีมจะบอกว่าขั้นตอนการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานในการทำอาหาร เพียงแค่ดูคลิปวิดีโอของดรีมเพียง 5 นาที ก็สามารถทำอาหารทานเองที่บ้านได้ง่าย ๆ แล้วค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเตรียมวัตถุดิบและไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะใช้นะคะน้ำพริกแกงเขียวหวานตราโลโบ 1 ซองค่ะ น้ำกะทิกล่องนะคะ เราจะใช้ 490 มิลลิลิตรนะคะ แยกใช้เป็น 2 ส่วนค่ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ น้ำตาลนะคะ ดรีมใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใช้ 1 ช้อนโต๊ะ หรือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานค่ะ เนื้อไก่หั่นนะคะ 250 กรัมค่ะ พริกสดแดงนะคะ ก็จะหั่นให้เรียบร้อยค่ะ ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็โหระพาค่ะ มะเขือพวง 30 กรัมค่ะ เทคนิคในการทำให้สีของมะเขือสดนะคะ ในการนำไปปรุงอาหารแล้วเนี่ยก็คือ เอาเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาแช่ไว้ในน้ำนะคะ จากนั้นก็เอามะเขือในที่เราจะนำไปปรุงอาหารเนี่ยแช่ลงไปนะคะ ประมาณ 5 นาทีก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารค่ะ แค่นี้นะคะ มะเขือก็จะไม่ซีด สีสวยงามน่ารับประทานแล้วค่ะ นำกระทะตั้งไฟค่ะ จากนั้นนะคะนำน้ำกะทินะคะ 240 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ แล้วก็นำน้ำพริกในซองนะคะ ใส่ลงไป ผัดจนกะทิแตกมันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนพริกแกงนะคะ แล้วก็น้ำกะทิเนี่ยเข้ากันได้ดีค่ะ เมื่อกะทิแตกมันแล้วนะคะนำเนื้อไก่ที่หั่นไว้แล้วนะคะ 250 กรัมลงไปค่ะ ผัดจนไก่สุกนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำเปล่าลงไป 240 มิลลิลิตรค่ะ แต่ถ้าใครชอบความเข้มข้นก็เปลี่ยนเป็นนมสดหรือว่าเป็นน้ำกะทิแทนได้ค่ะ เมื่อต้มจนเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่มะเขือพวงลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เพิ่มความหอมด้วยการโรยใบมะกรูดซอยค่ะ เพิ่มความเผ็ดสักนิดนะคะด้วยการใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพาปิดท้ายได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะ แกงเขียวหวานไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนสามารถเติมรสชาติหรือปรุงรสชาติได้ตามความชอบเลยนะคะ ตกแต่งจานนะคะตามความชอบนะคะ ให้สวยงามเลยค่ะ เมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ เราสามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ เพียงแค่มีน้ำพริกแกงเขียวหวานตราโลโบนะคะ ทำตามขั้นตอนที่ตามคลิปของดรีมนะคะ ก็สามารถทำออกมาได้อร่อยแล้วก็น่ารับประทานด้วยค่ะ แกงเขียวหวานก็จะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็เนื้อไก่เนี่ยก็จะสุกและนุ่มพอดีค่ะ สีสันของผักนะคะที่ดรีมให้ทำตามเทคนิคนะคะ ก็คือสีสันก็ยังคงสดอยู่นะคะ ไม่ซีดค่ะ น่ารับประทานด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ